วิธีใช้งาน เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงโปโล รุ่น COMMANDO135N นำข้อต่อสวมเร็วต่อเข้ากับทางน้ำเข้า จากนั้นต่อทางน้ำออก โดยนำปลายสายอัดฉีดแรงดันสูง ใส่เข้ากับทางน้ำออก แล้วหมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ต่อเข้ากับสายอัดฉีดแรงดันสูง จากนั้นทำการต่อหัวฉีด โดยดันเข้าและบิดตามเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกไว้ เสร็จแล้วเสียบปลั๊ก เปิดน้ำ เปิดสวิตช์ แล้วก็สามารถนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ไปใช้งานตามความต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการล้าง หรือขจัดคราบต่างๆ ก็สามารถทำได้ ด้วยมอเตอร์ชนิดเหนี่ยวนำ ทนทาน เสียงไม่ดังรบกวน ใช้งานได้หลากหลาย หัวฉีดสามารถปรับองศาการฉีดได้ ทั้งแบบเส้นตรง และแบบกระจาย ปืนฉีดน้ำสามารถใช้ได้ทั้งแบบสั้น และแบบยาว จะต่อน้ำจากก๊อก หรือดูดจากถังก็ได้ สายฉีดน้ำยาว 10 เมตร ใช้งานสะดวก ใช้แล้วสบายใจ เพราะมีมอก.และรับประกันคุณภาพถึง 1 ปีเต็ม ขนาดเครื่องกระทัดรัด เคลื่อนย้ายไปใช้งานในที่ต่างๆ ได้สะดวก อุปกรณ์ในการใช้งานมีมาให้อย่างครบครัน สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละงานได้ และเมื่อใช้งานเสร็จ ให้ทำการปิดสวิตช์ ถอดปลั๊ก ปิดน้ำ ถอดข้อต่อสวมเร็วออกจากทางน้ำเข้า กดไกปืนเพื่อระบายแรงดันในสายฉีดออก แล้วถอดสายอัดฉีดแรงดันสูงออกจากทางน้ำออก หมุนปืนฉีดน้ำออกจากสายฉีด แล้วไล่น้ำออกจากสายฉีดให้หมด จากนั้นก็สามารถนำเก็บได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งาน เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงโปโล รุ่น COMMANDO135N แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ